ค่ะขอกราบสวัสดีเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิกทรัพย์นาคีค่ะ เบิกทรัพย์นาคีเบิกทรัพย์พารวย แฟนคลับแฟนเพจ ค่ะเบิกทรัพย์พารวยนะคะเมื่อนี้ค่ะพาพ่อแม่พี่น้องตามลูกเทพเนาะค่ะ พาไปสัมผัสผู้เพิ่นเลี้ยงลูกเทพเนาะพี่น้อง ไปฟังเรื่องราวลูกเทพจะเป็นจังไดฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด subscribe ทางช่องในเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ เมื่อนี้ลูกเทพเพิ่นมาขายของ นำคุณพ่อคุณแม่เนาะค่ะไปเบิ่งปาฏิหาริย์ลูกเทพ ว่า เพิ่นมีปาฏิหาริย์หยังแน่เนาะค่ะผู้เพิ่นเลี้ยง ยินข่าวว่าได้โชคได้ลาภหลายผู้หลายคนเนาะค่ะเนาะ ฝนตกเศร้าใหม่ๆพี่น้องเอ้ยพนาแดงจึงครึงนะคะ ขี้ดินเด้อค่ะ เบิ่งเบิ่งพี่น้อง เขาทางไหนเนาะบัดนี้ แอดยังหาหมองย่างท่านใดอยู่ อ่ะเจ้าเลยสิเหยียบน้ำใส่ ฟ้าวย่างก่อนพี่น้อง
นั่นด้วยนะ จริงอ่ะพี่ดูป้ายอยู่ ป้ายมีตัวเลขอยู่ มัน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
เป็น
พี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทางการนะคะ
อ่าสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้เรามาอยู่กับพี่อะไรนะครับ
ผมชื่อนัทครับ
พี่นัทเนาะ
พี่นัท
ครับผม
ครับ
อือฮึ
ขออนุญาตถ่ายให้เห็นหน้าเห็นตาหน่อยนะครับพี่
แล้วก็น้องอะไรนะ
ค่ะ
อ่านี่น้องมั่งมีนะครับ
น้องมั่งมีครับ
น้องมั่งมี
เขามีแบรนด์ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน เป็นมาขาย ขายอะไรครับอยู่หน้าวัด
ตรงนี้เปิดเป็นร้านขายของฝาก
อ่า
โอ
ก็จะมีผลิตภัณฑ์ของแต่ละจังหวัดมารวมกัน
้ ครับผม
อืม
แต่ก็จะใช้ในนามของแบรนด์แบรนด์ของน้องมั่งมี
อืม
น้อง
นะครับ
อืมน้อง
มั่งมี
ใช่ครับตอนนี้ก็เริ่มจากข้าวแตน
มั่งมีนะคะ
ข้าวแตน โอ
อันดับที่ส้องก็จะเป็นมะพร้าวแก้วนะครับ
มะพร้าวแก้ว
อืม
แล้วก็จะมีหมูยอ
อืม
นะครับสามตัวก่อนประมาณนี้
ชื่อว่าน้องมั่งมีนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับที่มั่งมี
อื
อืมเห็นอุ้มที่แรกนึกว่า
ม คน
เหมือนคนเด็กจริงๆเลย
อ่าเหมือนเด็ก
ความเป็นมาไปยังไงครับยังไง
อืม
ก็เผอิญช่วงโควิดที่ผ่านมาเรา
เออ
อ่าพอดีลูกลูกได้หลุดไป
เออเออ
แต่
อืม
ครับ
ระหว่างนั้นก็ยังมีความรู้สึกว่าเขาก็ยัง เรายังสัมผัสได้ว่าเขามีการดิ้น
เออ เออเออ
อืม
แต่พอถึงเวลาที่เข้าสู่เดือนที่เจ็ดจะไปตรวจครรภ์
ครับ
ค่ะ
แต่เดือนเดือนที่สี่ในอุลตราซาวด์แล้วพออุลตราซาวด์เนี่ยเห็นเป็นเพศชาย
เออ
พอเดือนที่เจ็ดเนี่ย พอเลี้ยวไปตรวจครรภ์เนี่ยระหว่างเลี้ยวไปยังดิ้นอยู่หมออุลตราซาวไปไม่เจอละ
อืม อืม
ครับ
ไม่มีชิ้นเนื้อเหลือแปลว่าเขาหลุดไปนานแล้ว
อืม
คราวนี้ก็ไปได้ไปทำพิธีประมาณอยู่สามวัด เพื่อที่ทำบุญให้เขา
ครับผม
แต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นก็ยังดิ้นอยู่บ้างนะครับ จนมีพระอาจารย์ท่านหนึ่งก็บอกว่าอย่าไปไล่เขา เขามาอยู่ช่วยพ่อช่วยแม่แค่บุญเราอาจจะไม่สัมพันธ์กันในชาตินี้
ครับ
ก็เลย
อืม
เอา รูป รูปลักษณ์ของเขามานะครับ
ครับผม
อื
ประมาณนี้
ม
ให้มาอยู่เป็นเพื่อนกัน
อื
อืม แล้วได้ยินว่าเกิด
ม
เขาไปมีคนเข้ามาขอว่าจะซื้อเสื้ออะไรมาให้
อันนี้อาจจะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ
ครับ
ครับผม
แต่ผมมองว่า
ผมครับ
ยายคนนั้นนะเขาชอบเล่นเลข
เออ
แล้วคนนี้ว่าตัวเขามาขอ กับน้องน้องเขาก็ เหมือนไปเข้าเข้าบอก
เออเออ
อืม
เผอิญยายถูกนะผมใช้ว่าเผอิญถูกดีกว่า
ครับ
ครับ
ค่ะ
พอถูกปั๊บยายบอกจะเอาเงินมาให้จะเอาเสื้อผ้าให้ยายลืม น้องเขาก็เลยไปทวงเล่น
อืม อืม
ยายก็เลยเอาเงินมาให้
โอ
ก็ยังก็เลยเป็นรูปโลโก้นี่ครับจะมีแบงค์พัน
้ ค่ะ
อ๋
นะครับน้องก็จับแบงค์พันไว้
อืม
อ
อยู่นะครับ
โอ้
ประมาณนี้
ยายคนนั้นฝันว่าน้องไปถามเอาค่าขนมเลย
แต่สำหรับตัวพ่อแม่ไม่ค่อยถูกไม่ก็มีบอกแต่เราไม่เล่น
อ๋อ
ครับ
เลขเท่าไหร่
เราไม่เล่นเนาะขาย
ใช่
มีแต่บอก
ของอย่างเดียว
ขายของอย่างเดียว
ครับมุ่งหาเงินใช้หนี้อย่างเดียว <laughs> ครับผม
ค่ะ <laughs> เดี๋ยวก็หมดค่ะ
อืม
คือ เรียกน้องอะไรนะคะน้อง
มั่งมี
ชื่อเล่นน้องชื่อแสบ
พี่แสบ
แต่ชื่อจริงชื่อมั่งมี
ชื่อแส
มั่งมี
มั่งมีอืม
ครับ ลูกค้าซื้อของฝากไปก็ อาจมีโชคมีลาภมั่งมีมาขอพรปู่ด้วย
ครับ
โอ้เพิ่น
สำหรับพ่อนี่ก็ก็ยังก็ยังเกิดความสัมพันธ์ไอ้สัมพันธ์กันอยู่
นอนกอดกันทุกคืน
โอ
อืม
้
อาบน้ำ เช็ดด้วยน้ำอบนะครับ
อืมอืมอืม
ใช่ใช้น้ำอบ เช็ดแล้วก็สระผม
อืมอืม
ครับเหมือนคนมากครับ
อืมที่แรกนึกว่าเป็นคนจริงๆงวด
ครับ
อืม
นี้ฝันดีไหมคะงวดนี้
ผมไม่ค่อยฝันหรอกไปบอกพี่ๆเขานะถ้าถูกแล้วมาหาผมอีกนะ
อื
โอ
ม
้
<laughs> ครับผม มาเหมามาเหมาขนมของฝากเราหน่อยเนาะ
ค่ะ
ครับพิกัดร้านอยู่ที่ไหนพี่
ขาย
พิกัดร้านตอนนี้อยู่หน้าวัดป่าดงหนองตาลใช่ไหมฮะ
วัดป่าดงหนองตาลนะ
ดง
ใช่
ครับชื่อร้านชื่ออะไรครับผม
ที่ร้านมั่งมีของฝาก
มั่งมีของฝาก
ตรงๆเลย
ตรงๆเลยใช่ไหมครับถ้า
ใช่ครับ
ค่ะ
เอฟ ซี มานะฮะมั่งมีของฝากนะครับผมอยู่หน้าวัด
แล้วก็มีร้านก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
อยู่ด้วยนะครับชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวอาจุงมานี่เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับน้องโจมา
อ
โอ้อาจุง
มาหน่อยครับ
ืมค่ะเอา
มานะครับเชิญครับผมเชิญครับ
ได้ข่าวว่าบอกแม่น
นี่แหละครับคนที่เด็ด
อ่าที่ว่าบอกเลขแม่นเนี่ยนะ
ตัวไหนเนาะ
นี่เราบอกเลขแม่น
ขอ
พอดี
คร
ฝากเอฟ
เราบอก
ับครับ
ซี สักหน่อยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับพี่
อ่าชื่อโจครับผม
โอ
ชื่อโจ
อืม
้
เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงนี้เนาะ
ครับ
ค่ะ
ตรงไหนครับพี่กัน
อาจุงมา
ร้านเอ่อวัดป่าดงหนองตาลครับ
โอ
ชื่อร้านอาจุงมาครับผมมีก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมูครับผม
้ ครับ เออ
อืม
อาจงมาก
ครับ
อย่างนี้ว่ามีโศกมีหมาน
เออก็พอได้อยู่ครับก็ต้องดูดูกันเอาครับผมผมเขียนป้ายอยู่แล้ว
โอ้ <laughs>
มัน
ฮะ
เออ
มันมันเป็นเลขศูนย์หรือว่า
เอา
ตัวไหนคะ
เป็นเลขอะไรพี่
เอ่ออยู่ที่ป้ายครับ
อยู่ที่ป้ายอาจารย์แหลเบิ่งดู
อยู่ที่ป้ายก๋วยเตี๋ยวสีเหลืองธรรมดาเนี่ยครับ
โอ้
จะมีตัวเลขอยู่
เดินเดินไปดูนะ
ฮะเอาจานแหลกเลยไปดูหน่อยโอ้จะเขียนที่ปะ
อาจอาจจะหลายตัวนะครับ
อาจจะหลายตัวต้องซื้อสับเอาครับ
อ
โอื
ม
้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงให้ของฝากพี่กันด้วยนะครับ เสียดายมะพร้าวแก้วมาไม่ทัน
โอ้ขอบคุณค
อ๋อครับ
มารอบหน้าได้ชิมมะพร้าวแก้วของฝากตัวอื่นอีก
่ะ ค่ะ
ของฝากนะครับผมมาอุดหนุนพี่ได้นะครับพี่นัทกับพี่โจนะครับ
น่ารักเนาะ ค่ะ
ตรงนี้เรามีที่จอดรถให้เนาะ
หน้าวัดป่าดงหนองตาล
เอ่อมีที่จอดรถให้ฟรีนะครับทางนี้ถ้าถ้ามาก็เลี้ยวจอดฟรีได้เลย
โอ
อืม อันอันนี้
เพราะว่า
้
กำลังจะเปิดร้านเหรอคะนี่
ครับ
กำลังจะแต่งร้านเพิ่มใส่หลังคา
อ
อ๋อคืรับ
ม
แล้วก็พร้อมเปิดให้ลูกค้านั่งสบายหน่อยติดพัดลมให้ลูกค้า
ค่ะ
โอ
นะครับ
อาจจะเป็นร้านแรกนะครับในแถบนี้ที่มีพัดลม
้
สามห้าสาม
ให้ลูกค้า
ฮะ
ฮะ
สามห้าสาม
ตัวใดก็อาจารย์
สามห้าสาม
สามห้า
สามห้าสามค่ะ
เอาทำไมไปเขียนไว้ครับพี่ครับขออนุญาตถามนะฮะ
เออก็ อาจจะเป็นศูนย์รวมมั้งครับใครมาก็ก็ถามอะไรอย่างนี้ก็เขาก็บอกว่าเอองวดนี้นะไปขอเข้าฝันงวดนี้นะอันนี้ก็มีครับอันนี้ก็
โอ้
เขียนไว้อยู่
อืม
โอ
เออ
เขียนไว้ต้ลอด
นี่นี่พี่น้อง
ปรากฏเขียนไปเขียนมาหลายเลขเลย
อันนี้ อันนี้ลูกค้าที่งวดที่แล้วถูกแปดแสนนะครับ
อืม
ตัวตัวไหนตัวไหนพี่
เอาอาหารถูกแปดแสน
ใช่
ถือแปดแสนตัวไหนคะ
ใต้ดิน งวดนี้แกก็เลยบอกว่า ตัวนี้ครับ
ตัวไหนครับพี่อ่านให้ฟัง
อ่านให้ฟังหน่อย
เอ่อ ห้าห้าหนึ่งเก้าหนึ่งมันเป็นเลขทะเบียนรถแกพอดี
ห้าหนึ่งเก้าหนึ่ง
โอ้
พอดีพ่อปู่เกศแก้วไปเข้าฝันครับแกว่าอย่างนี้เข้าเข้า
ครับ
อืม
ฝันแฟนแก
โอ
แล้วก็แล้วก็แกก็เลยมาครับแฟนแก
้
อืม
ครับ
อืม
ครับก็เลยมาไหว้ไหว้ปู่
โอ
ค่ะ
แกก็เลยมานั่งทานก๋วยเตี๋ยวนี่แหละครับผมก็เลยถามแกแกก็เลยว่าก่อนแกจะไปแกก็เลยบอกว่านี่แหละครับ
้
อืม
ตัวนี้แหละแต่แกแต่แกไม่บอกนะตัวไหนแกชี้ใส่ป้ายทะเบียน ครับ
ชี้ชี้ที่เขียนไว้หรือเปล่าไงหรือว่าป้ายป้ายทะเบียนรถเนี่ย
อะไรนะครับ ป้ายทะเบียนรถแกครับ
เออ
แกแกไม่บอกว่าตัวไหนแต่แกชี้ใส่ว่านี่แหละตัวนี้แหละ
เออ
อืม
ครับอาจจะเป็นเคสแกแกอาจจะไม่กล้าบอก
ห้าหนึ่งเก้าหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ที่ว่าที่ถูกแปดแสนใช่ไหมครับ
ใช่ครับแกบอกว่าอย่างไม่ถูกเลยก็ได้อยู่หมื่นสองหมื่นครับ
โอ้
เจ้าเนี่ย
โอ้
วันนี้เก้าเอ้ยยังก่อน
ห้าหนึ่งเก้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งเก้า
ห้าหนึ่งเก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
หนึ่ง
ครับ
กับหาสามกับสามห้าห้าสามนี่เนาะ
เสี่ยงเอาครับ
เป็นแนวทางนะพี่เนาะ
ใช่เป็นแนวทางครับไม่ไม่
ครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ท่านใดไม่โชค
ไม่แนะนำให้งมงายครับแต่เป็นแนวทางไป
ครับผมเป็นแนวทางนะฮะ
เป็นแนวทางใช้วิจารณญาณ
ท่านใดไม่โชคไม่ใช่กับมานั่งกินก๋วยเตี๋ยว
อืม
ในการรับชม
กับข้าวไอ้ของฝาก
เออข้างหลังก็มีดอกไม้แปลกๆเยอะนะครับ
เออ เออ
<laughs> ไปดูได้
ร้านมั่งมี
ร้านมั่งมีการ้านก๋วยเตี๋ยวอาจุงมา
มันมีของฝากครับ
ครับ
นะครับผมอยู่หน้าวัดป่าดงหนองตาล
ครับ
โอ้ยได้ของฝากเนาะ
ขอบคุณมากค่ะ
เป็นเป็นแบรนด์ของมั่งมีนะครับผม
เป็น
แบรนด์อะไรนะ
โอ
ของน้อง
้
ของน้องมั่งมีครับผม
ของน้องมั่งมี
ค่ะ
มี
ตัวนี้ใช่ไหมฮะ
ขอบคุณมากค่ะะ
แบรนด์อยู่ครับผม
อืม
มันเริ่มจากหมูย่อเอาง่ายๆมาของพื้นเมืองของพื้นบ้านเนาะแต่ละจังหวัดมาชนกัน
ใช่ใช่
ค่ะนี่เด้อพี่น้อง
อ่า โอ้ขอบคุณหลายๆนะครับ
ผม
แนวทาง
ผมยิ่งดำๆอยู่มันคง
ขอให้
ได้เทิงของฝาก
ไม่ค่อยเห็น
ขอให้ถูกหวยเหมือนกันเด้อ
ได้เทิงแนวทาง
พูดดีครับพูดดี
อย่าลืมมาอุดหนุนเด้อพี่น้อง
พูดดีเลย
ห้าสามห้ากับห้าหนึ่งเก้าหนึ่ง
จบคลิปก่อน
ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ
ใช่ครับ
กดติดตามกด subscribe ทางช่องเป็นแนวทางเท่านั้น ค่ะอย่าลืมมาอุดหนุนเพิ่นเด้อค่ะ วัดป่าดงหนองตาลนะคะ มากกสิพ่อเจ้าใหญ่เนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับของฝากขอบคุณ
เป็นละก็
เอฟ ซี ที่เขามาติดตามรับชม และรับฟังเนาะค่ะ